วันนี้พาท่านมาชมเจ้าแมวน้อยครับ Cat 303.5 CR Next Gen ครับ โอ้โห ใช้ผ่านดันเลยครับ ดันไปเลย พลังแมวน้อยครับ โอ้โห สวัสดีครับ อยู่กับช่อง @BT นะครับ วันนี้พาท่านมาชมเจ้าแมวน้อยครับ Cat 303.5 CR Next Gen ครับ New Logo บอกเลยโก้จริงๆครับ อย่างรอฮะ นี่คือน้องใหม่ของบ้านเสี่ยนัทแบ็คโฮเพชรบุรีครับ หรือว่านัทแบ็คโฮหนองบ้วยนะฮะ บริการแบ็คโฮเล็กนะครับ ไซส์ 3 ตันนะครับ หรือว่าจะเป็นพิกัดPC 140 นะครับ เสี่ยนัทก็มีก็คือจะเน้นเป็นกลุ่มรถเล็กนะครับ บอกเลยว่าตอนนี้งานรถเล็กนะครับ ผมว่าหลายหน้างานนะครับ งานหลายแบบต้องการเป็นรถไซส์นี้เนาะเพราะว่าความคล่องตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานแยกงานเจาะหลุมนะครับ งาน clearing นะฮะที่รถใหญ่เข้าได้ลำบาก รถเล็กก็รับจบนะครับ คันนี้นะครับ เสี่ยนัทก็ เลือกเป็นเจ้า Cat นะครับ ปกติ บ้านเสี่ยนัทนี่จะใช้เป็น หลายคัน แต่ว่าคันนี้เสี่ยนัทลองเปลี่ยนดูบ้างครับผม ลองเล่นเจ้า Cat ดูบ้าง ราคาก็ไม่แรงนะราคาที่ดูมาก็ไม่แรงเลยครับตัวนี้ โอ้โห น้ำหนักตัวประมาณ 3.62 ตันครับ หรือตีไปก็ประมาณ 3 ตัน 6 โอ้โห น้ำหนักตอนทำงานนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็ ใช้ผานดันดินนะครับ ผานหน้าเนี่ย ค้ำนะครับ เพื่อที่จะทรงตัวนะครับ ให้ตัวรถเนี่ยยืนได้อย่างมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะครับ โอ้โห นี่ โอ้โห เอาเรื่องนะ เอาเรื่องนะ นี่คืองาน clearing ครับ วันนี้มาทำงาน clearing หลังจากไปตีป่ามาเมื่อกี้นะฮะ ก็มาต่อกับงาน clearing ต่อเลยครับ ตักพวกเศษปูน เศษกิ่งไม้ออกเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวทางลูกค้านะครับ เขาก็จะจัดระเบียบสถานที่ใหม่ ก็ใช้บริการเสี่ยนัทนะครับ เฮ้ย ตะขาบ ตะขาบ โอ้ย มึงไงตะขาบ โอ้โห ตัวย่อมๆครับผม นี่ครับ มีเสียง alarm เตือนครับ ตอนรถเคลื่อนที่นะฮะ roller ล่าง 4 ลูกครับ แล้วก็ carrier อีกหนึ่ง ใบ track ขนาด 30 เซนครับ ไปครับผม นี่ครับ เคลียร์ลิงนะครับเอาพวกกิ่งไม้ตอไม้ออกนะฮะ หน้างานแบบนี้นะครับบอกเลยว่าเหมาะกับรถขนาด3ตัน5ตันเป็นอย่างยิ่งทุกคน ซึ่งแถวนี้นะครับก็จะนิยมเป็นรถขนาด3ตันนะครับถ้าเกิดว่าประมาณสัก5ตันนี่รู้สึกว่าไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่า3ตันเนี่ยก็เห็นได้ค่อนข้างจะเยอะเลยครับ ตัวนี้มากับเครื่อง Cat C 1.7 ครับขนาด24แรงม้านะฮะ เป็นเครื่องไดเรก3สูบนะครับ แล้วก็เป็นเครื่องเทอร์โบด้วยนะ เป็นเครื่องเทอร์โบด้วย Direct Turbo ก็24แรงม้าที่ 2,200 รอบนะครับ ตัวนี้ก็น้ำมันก็ จะประหยัดเลย control เป็นไฟฟ้านะครับ หัวเก๋งก็สามารถยกได้นะฮะเพื่อ service ได้อย่าง ง่ายดาย นี่ครับระหว่าง ปรึกษากับลูกค้าครับพอดีว่าเจอตอชุดใหญ่ครับ นี่ครับภายในครับผม โอ้โหนี่นะฮะ ภายในก็ เลี่ยมๆเลยครับ คันนี้สดมากครับอายุประมาณ100กว่าชั่วโมงเอง ก็อันนี้เป็นจอยสติ๊กนะครับ control ไฟฟ้านะฮะ เบาะเบอร์นะครับภายในดีไซน์สวยงามตามสไตล์ Cat อันนี้ก็จะเป็นจอ LCD นะฮะ นี่เลยครับ ภายในก็จะเป็น เขาเรียกว่าไงดีอัดอากาศนะครับ หัวเก๋งอัดอากาศก็ป้องกันฝุ่นป้องกันควันป้องกันพวก เสียงเนี่ยเข้าภายในนะครับ แล้วก็อยากจะบอกว่าตัวนี้หัวเก๋งก็จะยกดัมได้เนาะเพื่อการ service ตัว control ไฟฟ้าข้างในนะครับ ตัวนี้ก็จะไม่ได้ใช้ระบบ pilot แล้วฮะ นี่ครับมีตัวกาดบังนะครับตัวกาดบังแกนไม้พร้อมเลยนะครับกาดบังแกน นี่อันนี้ก็เป็นตัวกระบอกโคนบูม นี่ก็ตัว stick นะฮะ ประมาณนี้เลย ปุงกี่ก็มาทรงสวยเลยนะครับสวยงามตามสไตล์ Cat นะฮะ 0.12 คิว ก็จะเป็นตัวปลดไว้นะครับ เปลี่ยนปุงกี่ได้ รวดเร็ว เรื่องกำลังการขุดครับบอกเลยว่าเสือย่อมไปทิ้งลาย แน่นอนครับ กำลังการขุดแรงนะฮะใช้ได้เลย ขุดได้แบบ แรงกว่าตัวอื่นต้องบอกงี้แล้วก็น้ำมันก็ถือว่าไม่กินมากก็ถือว่าประหยัดเลยน้ำมันนะ ถ้าเกิดว่าตามสเปคโรงงานที่เขาเคลมมานะตัวนี้จะกินน้ำมันอยู่ที่ประมาณ 2.8 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ แรงงัดปุ้งกีก็ 33 กิโลนิวตันนะฮะ นี่นะครับบอกเลยว่าแคทนี่ต้องขึ้นชื่อเรื่องความแรงความสมบุกสมบันในการทำงานอยู่ละ นี่ดีไซน์รอบตัวรถนะครับ มีฐานดันดินข้างหน้านะครับฐานดันดินอันนี้ก็นอกจากใช้ดันดินนะครับก็ยังช่วยค้ำอย่างที่เห็นในคลิปเนาะ นี่นะครับรูปทรงก็หล่อๆเลยครับ ตามสไตล์แคท สวยมากครับผมส่วนตัวอยากเจอมากเลยนะ แคทไซส์3 ตันประมาณเนี้ย โอ้ มันแรงสมชื่อแคทจริงๆต้องยอมครับผม ไปต่อไม่ไหวนะฮะโอ้โหเจอตอไม้นะครับ ถ้าฝืนงัดเดี๋ยวเหมืองสาธารณะได้พังแน่นอน ไป เคลื่อนตัวครับ นี่ครับเอกลักษณ์ของเจ้าแคทนะครับแน่นอนว่ามันต้องมีเสียงอารามเตือน เพื่อความปลอดภัยนะฮะ safety safety ตัวนี้แผงคอนแอร์นะครับแผงคอนเดนเซอร์แอร์ก็จะอยู่บริเวณด้านหลังของหัวเก๋งเนาะ รถไซส์3 ตันนะครับตัวเครื่องตัวตู้นะครับก็จะสั้นๆก็จะแบบกลมๆหน่อย เพื่อ การทำงานนะครับในสถานที่แคบเนาะ ถ้าเกิดว่าตัวใหญ่นะครับความคล่องตัวนะครับการหมุนอะไรต่างเนี่ยก็อาจจะไปโดนสิ่งกีดขวางรอบข้างอะไรประมาณนี้ เนื่องด้วยรถไซส์นี้นะครับก็จะเน้นการทำงานที่ ในสถานที่ปิดสถานที่แคบประมาณนี้ นี่ครับโอ้โหใช้ผ่านดันเข้าไปเลย clearing ครับ clearing ปรับสถานที่นะฮะ นี่ครับประเดิมเริ่มแรกใช้ผ่านดันเลยครับ โอ้โหถ้าเกิดมีผึ้งอันนี้ผมว่าน่าจะมีวิ่งกันบ้างแหละดูแล้ว แต่ที่แน่ครับผมเป็นห้องขับตู้แอร์นะครับ บอกเลยว่างาน clearing อย่างนี้แทบจะไม่ต้องกลัวเลย ผึ้งก็ไม่ต้องกลัวต่อก็ไม่ต้องกลัว อันนี้ตัวบูมก็สามารถปรับเอนซ้ายเอียงขวาได้เนาะ บูมสวิงทางซ้ายก็75องศาครับ สวิงทางขวาได้50องศาครับ สวิงเพื่อทำงานในหน้างานที่แคบๆนะครับที่มันจำกัดจริงๆ ประมาณนั้น อ๋อแล้วก็มีตัวนี้ด้วย ตัวติดตั้งอุปกรณ์เสริมตรง stick นะฮะนี่ตรงนี้เขาเรียกว่า stick นี่ครับเป็นหูนะฮะเป็นหูยึดอุปกรณ์ ติดตั้งเสริมนะครับเช่นตัวคีบอะไรประมาณนี้เนาะก็สามารถติดตั้งได้จากตรงนี้เลยนะฮะ มีหูให้พร้อมเลยตัว stick ก็จะยาวประมาณ 1.5 เมตรนะครับ แล้วก็ ตัวบูมจะ ยาวประมาณ 2.4 เมตร คันนี้ใหม่แกะกล่องเลยครับ อายุรถเพียงแค่100ชั่วโมงเท่านั้นเองครับผม เมื่อกี้นี่คนขับเขาบอกว่า100พอดีท้วนเลยนะพอดีเป๊ะเลย ใหม่แกะกล่องเลยครับ ถ้าเป็นรถเครื่องจักรกลหนักนะครับก็จะวัดหน่วยเป็นชั่วโมงเนาะ เพราะว่าทำงานอยู่กับที่ครับจะใช้วิธีการจับเวลาเป็นชั่วโมงในการ PM นะครับเปลี่ยนถ่ายของเหลว หรือว่า maintenance อะไรต่างๆแต่ว่าถ้าเป็นรถครับ ถ้าเป็นรถเราจะวัดกันเป็นกิโลเมตร รถคันนี้วิ่งได้ประมาณกิโลเมตรอะไรก็ว่าไปประมาณนี้ ซึ่งก็จะวัดแตกต่างกันนะครับ โอ้โหอันนี้ ใต้ต้นสำโรงเลยครับ เนี่ย ไม่รู้ว่าที่อื่นเขาเรียกว่าอะไรกันบ้าง ต้นเนี้ย แต่บ้านผมนะส่วนใหญ่เขาเรียกว่าต้นสำโรงกันเมื่อก่อนตอนเด็กเรียกว่าสำโรง ลูกอย่างเงี้ย ต้นใหญ่มาก โอ้โหใช้ผ่านดันเลยครับ อ้าว3 ตัน 6นะครับน้ำหนักตัว เล็กแต่ก็หนักอยู่นะ อ้าว โอ้โห งานเคลียริ่งครับงานบุกบัน ชอบจริงนะ โลโก้ใหม่ของแคทเนี่ย นี่ครับ ระบบแอร์นะครับคอลัมน์แอร์ บริเวณด้านหลังหัวเก่งนะครับ จะมีตัวตะแกรงป้องกันนะครับพวกสิ่งแปลกปลอมหรือว่าอะไรที่จะเข้าไปตีตัว แผงคอลัมน์เนี่ยนะครับก็มีตัวตะแกรงป้องกันอยู่ อันนี้ก็จะเป็นการ เกลี่ยดินนะครับปรับพื้นที่นะครับ ปุ้งกี่ขนาด 0.12 คิวครับ ตรงตัดประมาณ 8 ตักครึ่งเนาะถึงจะเต็ม 1 คิว ซึ่งตัวปุ้งกี่เขานะครับก็ผมว่าจะมีความกว้างของตัวหน้าอยู่พอสมควรเลยนะ ปุ้งกี่เขาก็หน้าเขาค่อนข้างที่จะมีความกว้าง 4 ฟันนะครับ จำนวนฟันปุ้งกี่ หน้ากว้างตูดลึก รูปทรงสวยงามครับ ท่ายืนของรถนะครับ มีผลกับกำลังการขุดมีผลกับการทรงตัวเยอะมากเลยนะ นี่นะครับ การยืนที่ใช้ตัวผ่านค้ำอย่างนี้นะฮะก็อย่างที่เห็นเนาะอย่างที่บอกไปนะครับก็มันจะช่วยเรื่องการทรงตัวนะครับให้ยืนได้อย่างมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะครับรถจะ มีการกระดกน้อยลง ไม่ใช่ว่าจะไม่กระดกก็แอบมีกระดกอยู่บ้าง เพราะว่ารถมันแรงครับผม แรงจริงแรงขุดดีมากเลยตอนนี้คนขับเขายังบอกเนาะ จากที่เขาขับตัวอื่นมาแล้วมาขับตัวนี้นะฮะ นี่สวิงนะฮะ สวิงออก ขวาเนาะสวิงขวา สวิงบูมนะฮะ ดันดินปรับพื้นที่นะครับ นี่นะครับข้อดีของรถเล็กนะฮะสามารถสวิงมุมซ้ายขวาได้ สวิงกลับ มาดูการขุดกันครับผม อันนี้ก็ขุดดินกบหลุมนะครับ โอ้เป็นจอมปลวกตรงนี้ ดันไปหน้าครับ นี่ใช้ผ่านดันดินดันไปเลย ต่อไม้ต่อใหญ่ ที่ตรงนี้ก็ลกลื้นได้การครับ ก็ ตอนนี้ก็มาเคลียร์ใหม่ครับผมเคลียร์ริ่งใหม่ ให้มันดูเรียบนะครับ ให้มันสามารถใช้ประโยชน์ได้ โอ้โห กิ่งไม้ติด เฮ้ยพวก เถาวัลย์น้อยๆอ่ะ โอ้ยไม่ออกเลยนะ ติดเป็นพวงมาลัยเลย เหมือนพวงมาลัยห้อยคอเลย ไม่ออกด้วยนะ ขุดตอไม้ครับผมตอไม้น้อยครับตอไม้เล็ก พลังการขุดเหลือๆเลยครับ พลังการขุดใช้ได้เลยครับ โอเคทุกคนก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ นี่ครับ พามาดูเจ้า Cat 303.5 CR ของเสี่ยนัทหนองบ้วยแบ็คโฮเพชรบุรีคันใหม่ครับ สนใจก็ติดต่อจ้างงานได้ทุกคน แบ็คโฮโซนเพชรบุรีหรือว่าใกล้เคียงครับ เจอคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ